อัปเดตราคาทองคำวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้ตลาดเปิดมาเนี่ยปรับตัวลดลงบาทละ 150 บาทนะโดยที่ตอนนี้นะครับราคารับซื้อทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ 51,200 แล้วก็ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ 51,300 ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะตั้งแต่เมื่อช่วงเมื่อวานที่ผ่านมานะฮะอันดับแรกเลยต้องบอกว่าราคาทองเนี่ยช่วงเมื่อคืนทางฝั่งนิวยอร์กเนี่ยปรับลดลงมา 19.5 ดอลลาร์หรือว่าปรับลดลง 0.5% นะฮะโดยตอนนี้เนี่ยราคาทองคำตัว Spot Gold เนี่ยปิดที่ระดับ 3,295 US ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนซ์นะฮะก็เรียกว่าปรับตัวลดลงจากระดับ 3,300 ดอลลาร์ที่ยืนพื้นมาได้เนี่ยประมาณสัก2วันนะโดยที่ตัดหลุดลงมานะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตัวราคาทองคำเนี่ยลงไปต่ำสุดที่ 3,278 ดอลลาร์แล้วก็ช่วงราคาสูงสุดอยู่ที่ 3,345 ดอลลาร์ก็จะมีช่วงแกว่งตัวอยู่ที่ประมาณ 6-70 ดอลลาร์นะฮะเพราะว่า ต้องบอกว่ามีบางช่วงเนี่ยพอหลุดลงมาก็เลยหลุดลงไปอีกแนวรับนึงแต่ว่าก็ไม่ได้หลุดร่วงลงไปแรงนะโดยที่สถานการณ์โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมานะก็จนถึงเช้านี้เนี่ยไม่ได้มีสถานการณ์อะไรที่เข้ามากระทบราคาทองคำมากนักนะทำให้ราคาทองเนี่ยก็อาจจะปรับตัวเล็กน้อยนะฮะก็อาจจะลดลงมาบ้างนิดหนึ่งนะโดยที่ตอนนี้เนี่ยหากว่าเราไปดูแนวรับเนี่ยแนวรับจะอยู่ที่ 3,165 เนี่ยก็เป็นแนวรับใหญ่หน่อยส่วนตัวแนวต้านเนี่ยจะอยู่ที่ 3,340 แล้วก็ 3,375 นะฮะยังไงก็แล้วแต่นะราคาทองคำเนี่ยช่วงที่ผ่านมาที่มีการเร่งตัวขึ้นมานะครับโดยฟื้นตัวจากแนวรับสำคัญที่ 3,275 เนี่ยแต่ว่าไม่สามารถที่จะไปผ่านแนวต้านที่ 3,340 ได้ก็เลยมีการปรับลดลงมาบ้างนะแต่ว่าก็ไม่ได้หลุดลงไปแรงนะทำให้ช่วงที่ผ่านมาก็กลายเป็นว่าคนที่ ถือทองมาในราคาต่ำกว่านี้เนี่ยอาจจะขายทำกำไรบ้างนะฮะก็ต้องไปดูอีกทีว่าราคาทองเนี่ยจะเคลื่อนไหวยังไงกันต่อไปนะโดยที่ตัวราคาทองคำแท่งในประเทศไทยเองครับแนวรับตอนนี้ก็อยู่ที่บาทละ 50,000 นะแนวต้านอาจจะอยู่ที่ประมาณบาทละ 52,000 นะฮะ ก็ต้องดูกันครับว่าสถานการณ์ช่วงต่อไปจะเกิดอะไรนะฮะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ก็เรียกว่าเริ่มนิ่งขึ้นนะครับส่วนราคาทองเนี่ยเช้าวันนี้เนี่ยที่ราคาหลุดจาก 3,300 ดอลลาร์นะสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างคือค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ตัวแรงทำกำไรนะที่มีนักลงทุนเนี่ยที่เข้ามาซื้อได้ในราคาต่ำกว่านี้เนี่ยที่ตอนที่ราคาทองเนี่ยขึ้นมาระดับสูงสุดที่ 3,345 เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่สูงสุดในรอบ 2 สัปดาห์นะก็เลยทำให้มีนักลงทุนบางส่วนเนี่ยได้ขายทำกำไรออกไปนะฮะนอกจากนั้นแล้วก็มีข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแกร่งเกินคาดนะก็เลยทำให้ตัวราคาทองเนี่ย มีการพักตัวลงบ้างทำนองนี้นะก็เลยทำให้ตอนนี้สถานการณ์อยู่นิ่งๆนะครับหากว่าเรามาดูตอนเช้าวันนี้นะประมาณ 9:30 น.นะครับตัว Spot Gold นะครับ real time จะอยู่ที่ 3295 นะฮะ US ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนซ์นะแล้วก็ตัวค่าเงินบาทอยู่ที่ 32.82 ดอลลาร์นะก็อ่อนจากเมื่อวานเล็กน้อยนะทองก็ลงมานิดนึงพอหักกลบกันไปแล้วเนี่ยก็เลยทำให้ตัวราคาทองเนี่ยปรับตัวลดลงมานิดหน่อยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะถ้าใครชอบ ราคาทองนะใครที่เป็นนักลงทุนนะชอบเก็งกำไรทองคำนะต้องกดติดตามช่องเบิร์ดไถ่ทองเอาไว้นะถึงแม้ตอนนี้สถานการณ์จะนิ่งๆนะครับแต่ถ้ามีอะไรปรับเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวเบิร์ดไถ่ทองจะรีบเอาข้อมูลข่าวสารมาบอกนักลงทุนหรือว่าคนที่ติดตามช่องเราแน่นอนนะฮะถ้าใครมีทองเก่าอยากจะขายนะครับเอามาขายเบิร์ดไถ่ทองได้นะรับซื้อด้วยเครื่องเอ็กซเรย์ได้เปอร์เซ็นต์ดีได้ราคาดีแน่นอนนะ ใครมีตั๋วจำนำทองนะเบิร์ดไถ่ทองรับซื้อตั๋วจำนำทองนะครับรับรองว่าได้ราคาดีด้วยเช่นเดียวกันนะรับเงินส่วนต่างหน้าโรงรับจำนำทันทีนะฮะใครมีบ้านคอนโด หรือว่าที่ดินนะปลอดภาระต้องการที่จะขายฝากอยากรับเงินก้อนมาแชทมาหาเบิร์ดไถ่ทองได้นะก็รับขายฝากด้วยเช่นเดียวกันนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ